สวัสดีค่ะอยู่ในรักสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้นะคะ หยิบเอาแป้งตัวหนึ่งมารีวิวนะคะ เป็นแป้งจากแบรนด์ Maybelline นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นแป้งที่ดีที่สุดจาก Maybelline เลยนะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Fit Me ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อันนี้นะคะชื่อว่า Maybelline Fit Me Matte Poreless นะคะ ซึ่งก็เหมือนกับรองพื้นที่เป็นขวดของเขานั่นเองนะคะ แป้งตัวนี้นะคะเขาเคลมเลยว่าเป็นแป้งที่บางเบาแต่ว่าปกปิดขั้นสุดแล้วก็ติดทน 24 ชั่วโมงนะคะทุกคน มันมีให้เลือกประมาณ 6 สีนะคะ ซึ่งก็เป็นสีที่ค่อนข้างโอเคมากๆ เพราะว่าตัววาเองเนี่ย NC ประมาณ 35 นะคะ ใช้เบอร์นี้ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้อะนะ 128 นะคะ มันมีเข้มกว่านี้อีก step หนึ่งก็คือ 228 ว่ามีความรู้สึกว่า 228 ที่เป็นรองพื้นเนี่ย มันจะค่อนข้างพอดีผิวไปหน่อยสำหรับผิววาอยากได้แป้งที่ผองขึ้นนะคะ ก็เลยเอาเป็น 128 มานะคะ ก็เดี๋ยวมา test กันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะตลับแกะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ว่าลองใช้ไปครั้ง2ครั้งแล้วตลับจะเริ่มแบบเหยินนิดนึงแล้วนะคะ ตลับสวยงามนะทุกคนดูสิก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้ ตรงนี้ชอบมากมันจะเป็นตัวเหมือนระบายอากาศที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ฟองน้ำเราจะได้ไม่อับชื้นนะ เปิดมานะคะก็จะมีแป้งแล้วก็มีฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำก็จะเป็น เนื้อเหมือนแบบฟองน้ำเลยอะทุกคนมันจะไม่ใช่พับไม่ใช่แบบ ที่เป็นผ้าเป็นอะไรนี่คือฟองน้ำนะคะทุกคนอ่ะโอเค เปิดมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ สีก็แบบนี้นะคะ เนื้อแป้งเนียนละเอียดเวอร์มากมีความโทนเหลืองนะคะ ใช้ได้อ่ะเดี๋ยวว่าเริ่มเลยละกันนะคะ สีผิวว่าตอนนี้ก็ตรงนี้จะขาวหน่อย ตรงนี้จะเข้มนิดนึงนะคะ คาดว่าหน้าผากจะลอยนะคะ ตามปกติช่วงนี้แต่คิดว่าตรงข้างหน้าน่าจะผ่องอยู่ นี่ก็เป็นสภาพผิวหน้านะคะ ก่อนที่จะลงแป้งนะคะ Maybelline Fit Me ตัวใหม่นะคะอ่ะก็ กดลงไปเลยค่ะ สีดีนะทุกคน เฮ้ยดูความเนียนของเขาและความปกปิดทุกคนดูตรงนี้ หายไปเลย เฮ้ย กริบจริง แล้วคือมันไม่ได้ดูเหมือนแบบว่าโบกด้วยนะคะ มันดูเป็นการลงแป้งแบบง่ายๆเลยอะดูสิ อ่ะเดี๋ยวขออัดใต้ตาหน่อย ตอนนี้มีสิวมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย เดี๋ยวว่าจะลองปิดสิวตรงใหญ่ๆ อันนี้ด้วยว่าใช้แค่เฉพาะแป้งนะคะ จะเป็นยังไง ตอนนี้ที่ว่ารู้สึกได้เลยอะคือมันค่อนข้างบางเบาจริงๆค่ะ แต่มันปกปิดทุกคนก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ารอยมันหายไปแล้วนะคะ มาถึงสิวนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันว่าสิวใหญ่วันเนี่ยจะปิดแล้วสภาพจะเป็นยังไง ความอักเสบนั้นก็จะยังอยู่แหละนะ แต่ว่าแบบมันก็ปิดได้นะคะ จริงๆแล้วว่าแบบเนี้ย มันควรจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์อะแต่ว่ามันด้วยความที่มันยังอักเสบมันยังเป็นเลือดแดงๆอยู่อะเลยไม่อยากเอาอะไรไปอัดมันนะแป้งอย่างเดียวก็พอไม่เป็นไรช่างมัน จริงๆควรที่จะติดเป็นไอ้นี้ด้วยที่ปิดสิวอะแต่ว่าช่างมัน วันนี้เราจะแบบ test แป้งกันล้วนๆเลยเดี๋ยวคลิปหน้าว่าเอาคอนซีลเลอร์มารีวิวด้วยดีกว่าเนาะ Fit Me ก็มีคอนซีลเลอร์นะทุกคน ปกติว่าจะชอบรองพื้นมากๆเลยอะคือรู้สึกว่าการลงรองพื้นมันง่ายแล้วมันเร็วดี แต่ว่าพอมารีวิวแป้งก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบแป้งมันก็เร็วเหมือนกันนี่นะสะดวกกว่าด้วยอะเพราะแบบมันไม่ต้องไปต่อด้วยแป้งแล้วอะ ดูดิ กดไปกดมาเสร็จแล้วเด้อ ง่ายเกิน ทุกคนสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมันสามารถที่จะแบบลากปืดลากปืดอย่างนี้ได้เลยอะแบบมันไม่เป็นคราบอะทุกคนแบบปกติแป้งบางทีลากปืดมันจะเป็นคราบนะคะ อันนี้ถือว่าแบบเนียนลื่นมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันสบายผิวมากๆเลยนะคะ คือเขาปกปิดได้ค่อนข้างดีจริงๆนะทุกคน แต่ว่าเบาสบายผิวมากเลยค่ะ แล้วก็ พวกรอยสิวหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าโอเคนะ มันเป็นการปกปิดในระดับที่ว่าพอใจนะคะ แต่ใครที่แบบว่าชอบความแบบปิดกริบตึ๊บเลย อาจจะต้องแบบว่าขอความร่วมมือกับคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วชอบระดับนี้มาก มันจะดูเป็นผิวนะคะ มันจะดูยังแบบเหมือนเป็นผิวเราเนาะโอ้สวยผิวไม่ดูแบบโบกมา ผิวแบบดูไม่รู้ว่าแบบว่ากลบมาแน่นนะคะ ก็ดูสวยดูเผยผิวบางเบานะจ๊ะตัวนี้เขามี SPF 44 PA บวกบวกด้วยทุกคนมันก็จะกันแดดด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับคนที่ขี้เกียจทากันแดดแบบเรานะคะ แล้วก็ที่เคลมอีกอย่างหนึ่งคือคุมมัน 24 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวยังไงวาจะทิ้งหน้าเอาไว้สักพักนึง แต่อาจจะไม่ได้แบบ 24 ชั่วโมงนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวลองดูกันว่าทั้งวันวันนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ ดูว่าหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วผิวจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าอ่ะเหลือปากนี่เดี๋ยวเราจะมาทาลิปตัวใหม่กันนะคะ นี่วันนี้จะทา2สีนะคะ เป็น 899 นะคะ ตัวนี้เป็นลิป Maybelline ที่ว่ารีวิวเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้ได้สีมาใหม่ค่ะทุกคนเป็น 699 นะคะ สีนี้ยังไม่มีนะคะ ว่ารีวิวไป4สีได้มาใหม่ ว่าอยากได้สีแดง 199 หรือ 299 อีกอะถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปหาตำมาเพิ่มนะคะ สี 699 นะคะ สีใหม่ที่ว่ามีนะคะ ก็จะมีความเป็นสีตุ่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งสีเนี้ยมันจะออกเหมือนอาจจะเป็นสีเดียวกับปากว่าไปหน่อยเดี๋ยวว่าจะทาเป็น ombre นะคะ ด้วย 899 นะคะ ทับไปตรงกลางนะคะเดี๋ยวมาเริ่มที่สีนี้กันก่อนนะคะ 699 นะคะ โอเค สีนี้ผิวเข้มนะคะ ก็อาจจะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาจะมีความเนียนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเบลอได้ง่ายมากนะคะ เพราะว่าเขามีเป็นอะไรอะ blurring gel นะคะ เป็นเทคโนโลยีของเขา เนี่ย อันนี้เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะฮิตให้แบบว่าขอบปากเบลอเนาะ 899 ลงตรงกลางนะคะ สีแบบแดงอมส้มนะคะ แล้วก็ขอบชมพูก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง รู้สึกว่าลิปรุ่นนี้ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็สวยอะรู้สึกว่าแบบสีสวยนะคะ สีอ่อนที่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เข้ากับปากว่าเท่าไหร่ แต่ว่าทาออกมาแล้วก็ไม่ได้แย่มาก เอามาผสมแบบนี้ได้ด้วยนะคะ สวย อ่ะ finish look เรียบร้อยแล้วจ้า นี่นะคะ มีความเป็นสาว Maybelline New York หรือยังทุกคน โอเคค่ะ นี่ก็เป็น finish look นะคะสำหรับวันนี้ที่มารีวิวแป้งกันนะคะ เป็นแป้ง Fit Me ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยววันนี้นะคะว่าจะลองทิ้งไว้ทั้งวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในระหว่างวันจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ทั้งวันเนี่ยทิ้งเอาไว้เนี่ยเขาจะมีความคุมมันได้จริงหรือเปล่า ถ้าได้มีออกไปข้างนอกอะไรเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
เชิญหมายเลข 5 2 2
ของลืมปลุก ช้อปปิ้งเรียบร้อยกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวไปอัปเดตกันนะคะว่าเป็นยังไง ทุกคนค่ะ ตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4:51 นะคะ ก็เกือบๆ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ว่าแต่งหน้าประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ก็คือผ่านมาประมาณ 11 12 13 14 15 16 17 เกือบๆ 7 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็คือสภาพหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เบื้องต้นเลยเนี่ย เท่าที่เห็นในระหว่างวันเนี่ยว่าออกไปข้างนอกมานะคะ พอดีว่าตัดงานแล้วหูฟังพังแบบทันทีเลย ก็เลยออกจากบ้านไปซื้อหูฟังนะคะ แล้วก็แวะซูเปอร์อะไรต่างๆด้วยนะคะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะ ก็จะมีเหงื่อมีอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะแบบ พอสมควรทีเดียวนะ รู้สึกเลยเหมือนมีความแบบว่าเหงื่อไหลพรากที่หน้ามากนะคะ ที่แบบว่าใส่เป็นผ้าปิดปาก อันนี้คือผ้าปิดปากที่ว่าใช้วันนี้นะคะ ว่าใช้เป็นสีดำ ทุกคนลองดูแป้งที่ติดอยู่กับผ้าปิดปากนะคะ ก็คือจะมีตรงช่วงนี้เนาะ เพราะว่ามันมีความเหงื่อไหลอะทุกคน มันก็จะมีแป้งออกมาบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ ตรงนี้จะมีลิปสติกเล็กน้อยนะคะ นะ ว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ก็มีบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีดำแล้วมันก็จะแบบเห็นนิดนึง แต่ก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเวลาแบบมันเล็งกับผิวแบบนี้ มันไม่ได้เห็นว่ามันหลุดออกมาแบบขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีคราบอะไรด้วยนะคะทุกคน รู้สึกว่าผิวตรงช่วงหน้าแก้มตรงเนี้ยที่มีความแบบผสมน้ำมันเล็กน้อยเนี่ย มันมีความแบบผ่องขึ้นมานะคะ ตรงจมูกว่ารู้สึกว่ามันมีความเงาที่เป็นแบบความมันประมาณนึง แต่ว่าไม่เละนะคะ ไม่เละไม่เยิ้มนะคะ ตรงแก้มวาค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกปกติไม่ได้รู้สึกว่าแห้งจนเป็นคราบอะไรยังไงนะคะ รู้สึกแบบว่าโอเค ผิวสวยผิวผ่องอยู่นะคะ ตรงแก้มนะคะ เดี๋ยวว่ามาซับมันให้ดู เดี๋ยวจะซับมันให้ดูกันนะคะ เริ่มที่หน้าผากก่อน จริงๆที่เห็นเยอะๆเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเหงื่อทุกคน เพราะว่าเหงื่อแบบรู้สึกว่าเยอะมาก นะ เหงื่อ โดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันมีความเป็นเหงื่อค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดนับว่ามันมีความมันออกมาในระดับ ที่ว่ารู้สึกว่ามันมีออกมาน้อยเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติอะจมูกอะมันจะ หนักกว่านี้ แต่อันนี้เหมือนกับว่ามันมีความมัน ผสมน้ำนะคะ อันนี้หน้าผาก อันนี้จมูกนะคะ ก็ ประมาณนี้ทุกคน มีแป้งหลุดออกมานะคะ เห็นอยู่ว่าตอนนี้มีแป้งหลุดออกมานะคะ ติดกับกระดาษซับมันออกมานะคะ ส่วนผิวหลังจากที่ซับมันแล้ว อุ๊ย กลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ รู้สึกว่าตรง รอยลอกๆตรงนี้นะคะ ที่เป็นเหมือนสิว เพิ่งหายเนี่ย ก็จะมีนิดหน่อย จะเห็นคราบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงรอบๆสิวเม็ดใหญ่ที่ว่าปิดเอาไว้ก็จะมีคราบนิดนึงนะคะ แต่ว่าส่วนตรงอื่นๆที่เป็น พื้นผิวปกตินะคะ ก็รู้สึกธรรมดานะคะ รู้สึกไม่ได้มีคราบอะไรเลยนะคะ รอบปากกินอาหารอะไรไปก็ไม่ได้หลุดนะคะ ตรงนี้ ซับแล้วสวยนะคะ ผิวสวยออกมาแบบสวย ถามว่าคุมมันขนาดนั้นไหม มัน 24 ชั่วโมงที่เขาบอกเนี่ย มันมีความคุมมันอาจจะคุมให้มันแบบน้อยลงหน่อย แต่มันไม่ได้คุมจนแบบหน้าแห้งนะคะ ทุกคน มันยังมีความมันออกมาอยู่อย่างที่เห็นนะคะ ว่าวาก็ซับมันออกมาได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเทียบกับการที่แบบปกติใช้อะไรที่มันไม่ได้คุมมันเลยอย่างเงี้ย มันเยิ้มกว่านี้เยอะนะคะ ก็ถือว่าอันเนี้ยก็คุมมันประมาณนึงนะคะ แต่อาจจะแบบหวังผลว่ามันจะแห้งกริบเลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ มันก็มีความมันเกิดขึ้นบ้าง แล้ววาก็รู้สึกว่าการทาแป้งเปล่าๆแบบเนี้ย มันควรจะมีความมันมาผสม มันจะทำให้แป้งมันดูผ่องเด้งขึ้นมาอีกนะคะ ถ้าเกิดมันแห้งๆ มันก็จะดูแห้งไป แล้วมันก็จะดูไม่สวยอะวารู้สึกว่าแบบ มันออกมาแล้วมันกำลังดีนะคะ แต่ว่าใครที่แบบคาดหวังว่าน้องจะแบบว่าไม่ต้องซับมันทั้งวันแล้วหน้าแห้งกริบไม่ใช่นะคะ เป็นเรื่องผิดปกตินะคะ อย่างนั้นโอ้ อันนี้โอเคนะซับมันออกมาแล้วแบบหน้าผ่องเด้งเหมือนเดิมเลยทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าน้องก็ไม่ได้มีโอ้โหเหงื่อ <laughs> เช็ดเหงื่อก่อนรู้สึกว่าน้องก็ไม่ได้มีความ drop อะไรนะคะ รู้สึกว่าผิวสวย ผิวอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ drop เลยนะ อย่างที่บอกค่ะว่าเหงื่อค่อนข้างเยอะที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความมันทั้งหมดด้วยอาจจะเป็นน้ำด้วยนะคะ เพราะว่า เวลาออกไปข้างนอกแล้วเดินทางโดยสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแว้นมอเตอร์ไซค์ ไปซื้อของด้วยมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะคะ ก็จะมีความแบบนิดนึงเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ได้ซับหน้าเลยทั้งวันนะคะ ก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ แต่ส่วนตัวก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะราคานี้แล้วความเบาสบายขนาดนี้นะคะ เราได้แบบนี้ว่าชอบนะ ตัวนี้ว่าถือว่าเป็นแป้งที่ถูกและดีแล้วก็แนะนำนะคะ ออกมาดูดิผิวผ่องเด้งเลยพอหลังจากที่แบบ ซับหน้าเมื่อกี้นะคะ ก่อนซับหน้าเมื่อกี้ว่าก็รู้สึกว่าไม่ได้แย่นะคะ ไม่จำเป็นต้องซับก็ได้ด้วย คือแบบแค่ทิชชู่ซับเหงื่ออะไรเงี้ย ก็คือสวยแล้วไปต่อได้เลยนะ ประมาณนั้นนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่หารีวิวเจ้าตัวนี้อยู่นะคะ วันนี้ว่าก็มาบอกเล่าในประสบการณ์ที่ว่าได้ลองใช้นะคะ ว่า NC ประมาณ 35 นะคะ ก็ใช้สีนี้นะคะ 128 ถือว่าโอเคมากๆเลยนะจ๊ะสีนี้นะคะ ก็จะมีความผ่องเด้งสีออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเข้มกว่านี้มันก็อาจจะแบบพอดีผิวไปหน่อยอาจจะได้ไม่ได้มีความผ่องอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเนอะบางคนอาจจะอยากให้มันพอดีผิวมากๆว่ารู้สึกว่าอีกสีนึงก็น่าจะพอดีผิวมากๆเลยนะคะ นะว่าใช้สีประมาณนี้แหละ พอใส่เสื้อเปิดไหล่แล้วสีตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากันมาเลยดูเท่ากันนะคะ เพราะปกติตรงนี้ว่าจะดำหน่อย หน้าผากก็จะเข้มหน่อยอะไรเงี้ย แล้วแต่เลือกสีนะ อันนี้อยู่ที่การเลือกสีของแต่ละคนความพึงพอใจนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เดี๋ยวว่าทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็เป็น Official ของเขาเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ